ครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว นะครับ ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลครับ นายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์ พอสว เพื่อนำแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนที่อยู่ห่างไกลสถานบริการสาธารณสุข ตรวจรักษาโรคทั่วไป ให้คำแนะนำปัญหาด้านการดูแลสุขภาพ และตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ โรงเรียนศรีสำราญวิทยาคม ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ โดยนายประเสริฐบินตะคุ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ในนามของหัวหน้าชุดหน่วยแพทย์ พอสว กล่าวว่า การปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์วันนี้ เป็นการออกหน่วยแพทย์ พอสว เพื่อให้บริการประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลสถานบริการสาธารณสุข ได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์
มีการให้บริการด้านการรักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค บริการทันตกรรมนะคะ มีการบริการการแพทย์แผนไทย เข้าถึงบริการสาธารณสุขค่ะ เมื่อมีการเจ็บป่วยนะคะ ประชาชนในพื้นที่ตำบลศรีสำราญและหมู่บ้านใกล้เคียง จะเดินทางไปรับบริการที่โรงพยาบาลพรเจริญ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสำราญค่ะ ปัญหาด้านสุขภาพส่วนใหญ่ของประชาชนพบว่า ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไข้หวัด โรคเบาหวาน โรคผิวหนัง ปัญหาสุขภาพช่องปากนะคะ ซึ่งการออกมาปฏิบัติงานครั้งนี้ค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน ตลอดจนมีประชาชนสนใจเข้ารับตรวจรักษานะคะ 32 รายด้วยกันค่ะ แบ่งเป็นด้านทันตกรรม 26 ราย ด้านการแพทย์แผนไทย 15 รายค่ะ มีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ 15 รายด้วยกันค่ะ รวมประชาชนเข้ารับบริการทั้งหมด 88 รายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการออกไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง 2 ราย ประชาชนทุกคนค่ะก็มีความซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระเมตตาให้ปวงประชามีสุขภาพดีนะคะทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎร โดยจัดให้มีหน่วยแพทย์พอสว ไปบำบัดความทุกข์จากโรคภัย และดูแลสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารตั้งแต่ปี 2507 เป็นต้นมาค่ะ